พกดวง ไม่ได้นะ รอบนี้คุณต้องมาด้วยฝีมือนะคะ เพราะว่าแต่ละทีมที่หลุดมาแปดทีมเนี้ยสุดๆนะ วันนี้คิดว่าตัวเองเนี่ยไหมคะ เกมนี้ ยากกว่าเกมที่แล้วแน่นอนนะ ความมั่นใจเป็นไงบ้างคะ
แต่ว่า Intention เอาคืนทันทีนะครับ หนึ่งหนึ่งเสียไปคนทีละหนึ่งตัวเท่านั้น โอ้โหสไนเปอร์
โอ้โห ตัวเก็บไปแล้ว
เก็บไป สองนัด อ่า โอ้ตอนนี้นะครับหนึ่ง อ่าครับผมนี่เลยครับผมสองเจ็ดครับผมโอ้แล้วครับผม เรียบร้อยครับตอนนี้โอเคเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งโอ้โหตอนนี้ Intention นี่เหลือสองนะครับ โอเคนี่เหลือสาม